ตอนนี้พามาดูไร่มันสำปะหลังกำลังขุดเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเจอบุคคลท่านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงมันสำปะหลังอายุ สาม เดือนนะครับ แล้วก็มีความประทับใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังอายุประมาณ สาม เดือน แต่ตอนนี้มันสำปะหลังนะครับ อยู่ในช่วงของการขุดอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นมีความประทับใจอะไรอย่างไร สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมพี่เนตรฤทธิบุตรนะครับ
แนะนำตัวหน่อย อ่า
จากอำเภอท่าหลวงครับผม
อำเภอท่าหลวงจังหวัด
ลพบุรีครับ
ลพบุรี แปลงนี้ทั้งผืนเลยกี่ไร่ครับ
แปลงนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่เนาะแล้วมันสำปะหลังพันธุ์อะไรครับ
แขกดำครับ แขกดำ
แขกดำอายุตอนนี้ที่เราขุดกี่เดือนครับ
สิบเดือนเต็มเลยครับสิบเดือนเต็ม
อายุสิบเดือนเต็มเลย
เต็มเลยพอดีเลยครับ ถึงวันนี้ครับ
อ่า สิบไร่แปลงนี้สมัยก่อนนะครับ ได้ประมาณกี่ตันต่อไร่
เมื่อปีที่แล้วเป็นรุ่นที่สาม
ครับ
นะครับเป็นเป็นปีที่สามติดต่อกัน เราได้เฉลี่ยอยู่ที่สี่ตันกว่าๆครับสี่ตัน
สี่ตันกว่าๆครับ
ครับประมาณสี่ตันนิดสี่ตันสองสี่ตันสามครับ
แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการขุดใกล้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 ครบแปลงหรือยัง
อ่าตอนนี้ขุดมาได้ครึ่งนึงแล้วครับ ประมาณห้าไร่นะครับขุดมาได้ห้าไร่
ครับ
ก็ห้าไร่แล้วก็เช็คจากวัดเมื่อสองไร่ที่แล้วอ่าเราได้ประมาณยี่สิบสองตัน
ก็แสดงว่าสองไร่ได้ยี่สิบสองตันก็คือไร่ละสิบกว่าตัน
ครับ ครับตอนนี้ตอนนี้มาสิบกว่าตันแล้วครับ
อืม นะครับอ้าวแล้วปีนี้ลักษณะของมันสำปะหลังความสมบูรณ์ความใหญ่ความอวบเปอร์เซ็นต์แป้งเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้ต่างจากปีที่แล้วน่าจะเป็นฟ้ากับดินปีที่แล้ว
โอ้ฟ้ากับดิน
รู้สึกจะ รู้สึกปีที่แล้วนี้เปอร์เซ็นต์แป้งเราจะได้อยู่ประมาณสักยี่สิบไม่เกินยี่สิบสอง
ครับ
นะครับแต่ปีนี้เปอร์เซ็นต์แป้งทั้งแปลงเฉลี่ยเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับ
อืมเปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นด้วย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเลยครับของแขกดำนี่ถือว่าสูงสุดแล้วฮะที่ไปที่ที่ลาน
ครับ ของพันเนี้ยนะ
ครับพันนี้ครับ
โอ้โหแล้วดูหัวครับท่านผู้ชม หนักผมผมปวดมือเลยครับใหญ่มากครับนี่ขวดขวดอะมิโนแบล็กนี่เล็กไปเลยครับนี่ฮะแล้วไม่ใช่ใหญ่แบบแค่หัวเดียวนะครับนี่อย่างนี้ฮะนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ดูป้าคนตัดครับนะฮะชอบไหมครับตัดใหญ่ๆอย่างนี้ชอบนะนะครับนี่ครับโอ้โหมันปกติแล้วเราเคยได้ใหญ่แบบนี้ไหมครับพี่วิเนศ
ไม่เคยไม่เคยเลยครับไม่เคยมีอยู่รุ่นแรกรุ่นเดียวปีแรกเลยปีปีแรกที่เราได้ดินใหม่นะครับหมายถึงว่าลุจากป่าอ้อยมาปีแรกเลยตอนนั้นยังมีปุ๋ยตกค้างแล้วก็ยังไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลย
อืม อ๋อก็คือเป็นดินใหม่
ก็ยังไม่ถึงนี่ยังไม่ถึงนี่ครับ
นะครับแต่แต่รอบที่สี่พอเอา
หัวยังไม่ถึงนี่
โฟร์ ทีกับอะมิโนแบ็กมาช่วย
ครับ ครับ
สุดยอดมากๆครับ
ยอดครับ
ฉีด โฟร์ ที ไปกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับสองครั้งครั้งละเอ่อ ตอนนี้ผมใช้สิบไร่นี่ใช้เอ่อหนึ่งซอง
ครับ
ฉีดไปเดือนละครั้งคืออายุสองเดือนกับสามเดือน
อืม แล้วก็แล้วแบ็คล่ะครับ
แค่สองครั้ง ครับหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
รวมแล้ว โฟร์ที สองครั้ง แบล็กหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง
หนึ่งครั้งครับ แค่นี้แหละครับ
ในความรู้สึกของพี่พิเนต โฟร์ที แบล็กแพงไหมครับ
โอ้ยถูกมาก
ถูกมากกับผลลัพธ์ที่ได้เนาะ
ครับ ตอนนี้เออคือเอ่อจากเอ่อยอดที่ได้มามันต่างกันหลายเท่าตัวนะครับ จากสี่ตันกว่าเป็นสิบตันกว่า
อืม
แล้วตอนนี้รู้สึกมันราคาก็เริ่มขยับดี
อ่านะครับ
นะครับ ก็โชคดีไป
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเกษตรกรที่ตัดสินใจเอาสารเสริมประสิทธิภาพ โฟร์ที กับอะมิโนแบล็กมาร่วมนะครับในการใช้นะครับในการดูแลมันสำปะหลังของเรานะครับ พี่พิเนตรวมแล้วมีหลายหลายไร่เนาะ
ทั้งหมดเอ่อร้อยแปดสิบไร่ นี่เป็นแปลงแรก
อืม แปลงแรกที่ขุด
แล้วไปลองเช็คแล้ว หัวเป็นแบบนี้ทุกแปลง
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลาย ๆ แปลงเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
อ้าว วันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่พิเนตมากครับนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ